สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mcford Channel นะครับ วันนี้นะ ก็ต้องบอกว่าฤกษ์งามยามดีต้อนรับปีใหม่ วันนี้แม็กจะพาเพื่อนๆนะครับ มาชม EVEREST นะครับโฉมของปี 2022 แหละ แต่เราจะพูด 2022 ไปได้แล้วนะ ต้องพูดว่าปี 2023 แล้ว Next Gen นะครับ 2023 นะ ตอนนี้นะครับอย่างที่เพื่อนๆทราบกันนะเมื่อตอนปีที่แล้วนะครับแม็กได้แจ้งนะครับว่าจะมีการปรับเปลี่ยนราคาขึ้นนะครับ วันนี้แม็กพาเจ้า EVEREST นะครับไทเทเนียมขับ 2 นะครับ 10 speed นะครับ ราคาเขานะครับจะอยู่ที่ 1,724,000 บาทนะครับ มีการปรับเปลี่ยนราคาเพิ่มจากราคาเดิมแล้วนะ ตอนนี้นะครับ ขึ้นประมาณ 25,000 บาทนะครับ วันนี้จะพามาชมนะครับ สีน้ำตาลหล่อๆแบบนี้เลยนะ ว่าหน้าตาเดิมๆก่อนที่เราจะไปทำการเปลี่ยนแปลงนะครับ เป็นยังไงตัวนี้เราติดตั้งชุดแต่งเวกเตอร์มาด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไม่รอช้ามาชมกันเลยนะครับ นี่คือ EVEREST นะครับ เครื่องยนต์นะครับ 210 แรงม้านะครับ 500 แรงบิดนะ เป็นเทอร์โบคู่นะครับ 10 speed นะครับ หน้าตานะครับ เริ่มกันที่กระจังหน้าเลยกระจังหน้านะครับ สีโครเมียมตัดสีกาไฟเห็นไหมครับ แล้ววัสดุที่ใช้นะครับ เป็นเกรดพรีเมียมเลยนะครับ เหมาะกับการใช้งานมากๆนะครับ กับช่องด้านหลังที่ระบายความร้อนนะครับ ตัวนี้นะครับเราจะมีกล้องหน้านะครับ มาให้เป็นกล้อง 360 องศา พร้อมกับที่ฉีดน้ำนะครับ หรือว่าทำความสะอาด หรือเรียกกันง่ายๆเหมือนเป็นตัวที่ปัดน้ำฝนนั่นแหละครับ แต่ว่าอันนี้เราทำความสะอาดกล้องเลย ฉีดใส่กล้องเลยนะครับ อ่ะไฟนะครับไฟด้านข้างนะ จะยังเป็นไฟ C-clamp นะครับ มาพร้อมกับเส้น Daytime Running Light ตัวนี้นะครับจะเป็นไฟ LED นะ Multi Reflector LED นะครับ จะต่างจากตัวท็อปที่เป็นไฟ Matrix นะครับ Matrix LED นะ ต่างกันนะครับ ตัวนี้นะ จะมีไฟเลี้ยวนะครับ ไฟสูงไฟต่ำนะครับ อยู่ในโคมเดียวกันเลยเป็นไฟ LED นะครับอ่ะมาที่ด้านล่างหรือกันชนหน้านะครับกันชนหน้านะครับ อย่างที่แม็กบอกลูกค้าตั้งแต่ต้นคลิปนะครับ ว่านี่คือชุดแต่งวิกเตอร์นะครับ เรามีไฟนะครับ ไฟตัดหมอกมาด้วยนะครับ เป็นไฟแปรผันตามพวงมาลัยนะครับ หรือการใช้งานนั่นเองนะครับ มาพร้อมกับเซ็นเซอร์ 4 จุดนะครับ จะยังเห็นเซ็นเซอร์อยู่นะครับ เซ็นเซอร์ 4 จุดนะครับ พร้อมกับชุดแต่งนะครับโลโก้วิกเตอร์เลยนะครับ ตัวนี้นะครับจะมีเซ็นเซอร์นะครับstart stop นะ stop and go นะ ควบคุมความเร็วนะครับ แล้วก็ ตัว cruise control แล้วก็ adaptive cruise control นะครับมีด้วยในตัวนี้นะครับ ห่วงลากจูงนะครับ มาให้แล้วทั้ง 2 ห่วงนะครับ พร้อมกับ กันโคลนนะครับ หรือกันน้ำนะกันดีดนะครับ มีมาให้ด้วยเหมือนกันนะครับที่ตัวนี้ หล่อมากนะครับ ฝากระโปรงนะครับ ก็ยังดีไซน์แบบ aerodynamic นะครับ เพื่อนๆเห็นตัวปิกอัพนะครับ หรือตัว Next Gen ยังไง ตัวนี้นะครับลวดลายเดียวกันนะครับ เพราะว่ารถมีขนาดใหญ่ขึ้นนะครับ และฐานล้อที่กว้างขึ้นอีก 50มิลลิเมตรนะทำให้ตัวรถดูใหญ่นะครับ แต่ว่าแลกมาด้วยความปลอดภัยนะครับ ความสะดวกสบายนั่นเองนะครับ ด้านข้างแก้มข้างนะครับ หรือว่าซุ้มล้อเนี่ยก็จะมีมาให้ซุ้มล้อนะครับ เป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะครับ อันนี้ถ้าลูกค้าชอบแบบแต่งนะ ก็ไปใส่เป็นซุ้มล้อ 6 นิ้วอะไรตามที่ลูกค้าต้องการได้นะครับแม็กและยางนะครับแม็กนะครับจะเป็นล้ออลลอยนะครับ จะเป็นสี โครเมียมนะครับ ตัดสีกาไฟนะครับลวดลายก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ยางนะครับจะเป็นของ Goodyear เห็นไหมครับ ยางตัวนี้จะเป็นของ Goodyear เลยนะครับ ส่วนซีรีส์ยางนะครับจะเป็น 255 นะครับ 55 นะครับ ขอบ 20 หรือแม็กขอบ 20 นั่นเองนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นดริฟเบรกทั้ง 4 ล้อเลยพร้อมกับคลิประบายความร้อนนะ ส่วน ด้านหน้านะครับจะเป็น ปีกนกอิสระแบบ 2 ชั้นนะครับ พร้อมกับโช้คอัพนะครับลดแรงสั่นสะเทือน 2.0 monotube นั่นเองนะครับ มาที่แก้มข้างกันนะครับ สัญลักษณ์หรือโลโก้นะครับ Bi-Turbo นะครับ สีดำตัดสีโครเมียมนะครับ ตัวนี้ยังมีให้เห็นอยู่แล้วนะครับ กระจกมองข้างนะครับ เริ่มกันที่ครอบเลย ครอบกระจกมองข้างจะเป็นสีโครเมียมนะครับ ตัดไฟ LED สีส้มนะครับ ตัวนี้นะครับมีนะครับกล้อง 360 องศานะมาให้นะครับ พร้อมกับไฟนะครับ ไฟส่องเห็นไหมครับ ไฟส่อง อันนี้สามารถมองเห็นข้างตัวรถเลยเวลาเราทำของหล่นหรืออะไรอย่างเงี้ย มาพร้อมกับ blind spot ตัวนี้มี blind spot มาให้ด้วยนะครับ แจ้งเตือนนะครับรถนะครับที่ขนาบข้างเรามาหรือวิ่งมาด้านข้างนะครับ จะแสดงผลผ่านหน้าจอนะครับหน้าจอ 8 นิ้วนะครับ หลังพวงมาลัยนั่นเองนะครับ ตัวนี้จะมีโลโก้ไทเทเนียมมาให้พร้อมกับบันไดข้างที่เป็นสี two-tone นะครับ สีดำตัดสีโครเมียม หล่อๆแบบนี้เลยอย่างที่บอกว่านี่คือไทเทเนียมนะครับ signature ของเขานะครับจะเป็นสีโครเมียม นะครับ ตัวนี้นะครับ ราวหลังคานะครับก็จะเป็นสีโครเมียมด้วยนะครับ ตัวนี้ เดี๋ยวเรามาด้านหลังนิดนึงนะครับ ฝาถังน้ำมันนะครับ ใช้งานง่ายอย่างที่แม็กบอกไปนะครับ ใช้งานง่าย แค่เพียงนะครับ เรามีกุญแจอยู่กับตัวนะครับ แล้วก็ทำการปลดล็อกรถอย่างเงี้ย ก็จะสามารถ กดฝาถังน้ำมันนะครับ ใช้งานได้เลยนะครับ รองรับB7 ก็ E20 นะครับ อ่ะมาครึ่งคันและ ท้ายรถของเรา อย่างที่บอกไปนี่คือ signature นะครับ ของตัวรถเลยนะครับ ไฟ LED นะครับ มาพร้อมกับโลโก้ EVEREST นะครับอ่ะครอบหล่อๆแบบนี้เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวมากดให้ดูเห็นไหม ไฟ LED หล่อๆเลยมีไฟเลี้ยวอยู่ในตัวเห็นไหมครับ กระจกไล่ฝ้านะครับแล้วก็ที่ปัดน้ำฝนด้านหลังนะพร้อมกับไฟเบรกดวงที่ 3 ที่อยู่ ตรง ด้านบนนะครับ roller เขาเรียกอะไรนะสปอยเลอร์อ่ะเขาเรียกว่าสปอยเลอร์นะครับตัวนี้นะจะมีไฟเบรกมาให้ตัวนี้นะครับสามารถนะครับเตะ kick sensor ได้นะครับแต่วันนี้แม็กจะให้ดูว่า ถ้าเราไม่เตะแล้วมันก็ใช้งานง่ายนะครับใช้กดปุ่มกดเลยนะครับ จะทำงานด้วยระบบไฟฟ้านะครับตัวนี้นะพอปุ๊บนะครับเพื่อนๆก็จะมองเห็นนะครับว่าเนี่ยเราสามารถบรรทุกของหรือว่า ใช้งานได้จริงและทำความสะอาดง่ายนะครับ เพื่อนๆนะครับแปะพรมเข้าไปก็จะสามารถทำความสะอาดได้ง่ายเลยแล้วนะครับเบาะแถวตอนหลังตอนที่ 3 กับตอนที่2เนี่ยสามารถวางเรียบนะครับ smooth มากๆนะครับในการ ขนของนะครับ แล้วก็ตัวนี้อย่างที่แม็กบอกไม่ใช่ตัวสปอร์ตเป็นตัวไทเทเนียม เบาะแถว3นะครับทำงานด้วยระบบไฟฟ้านั่นเองเห็นไหมใช้งานง่ายครับเบาะ แถว3นะครับ มาพร้อมกับช่องเก็บของครับตัวนี้จะมีช่องเก็บของแล้วก็ที่ปลดล็อกนะครับหรือว่าไขนะครับเพื่อใช้งานนะครับ ยางอะไหล่ด้านล่างนะครับตัวนี้นะก็จะมีให้นะพร้อมกับไฟนะครับ ส่องนะครับ ห้องโดยสารแถวหลังนะเห็นไหมทำงานด้วยระบบไฟฟ้านะครับตัวนี้สามารถใช้ kick sensor แล้วก็ เปิดนะครับ ผ่านกุญแจได้ด้วยนั่นเองนะครับ เปิดฝาท้ายผ่านกุญแจได้ด้วยนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูด้านในนิดนึงละกัน ด้านในนะครับเบาะนะครับจะเป็นเบาะสีดำแบบนี้เลยนะครับหล่อๆเลยนะครับ ห้องโดยสารกว้างขวางนะครับแถว ที่นั่งแถว2นะครับพร้อมกับมีนะครับช่องปรับแอร์นะครับแล้วก็ไฟนะครับType C และ USB นะพร้อมกับช่องเสียบไฟบ้านให้ด้วยนะครับ มาที่ด้านหน้านะครับห้องโดยสารนะครับ อย่างที่แม็กบอกนะครับนี่คือ Signature Console นะครับดีไซน์แบบใหม่นะครับคอนโซลหน้าดีไซน์แบบใหม่นะครับแล้วก็ จอนะครับ 12.4 นิ้วนะครับตัวนี้รองรับ Apple CarPlay Android Auto และ Sync 4A นะครับแอร์แยกซ้ายขวานะครับตัวนี้เป็น จะมีนะครับ Wireless Charger นะครับพร้อมกับที่เสียบ Type C และ USB ให้นะครับหัวเกียร์จะเป็นหัวเกียร์เดิมนะหัวเกียร์แบบสั้นนะ10 speed นะครับ10 ออโต้นั่นเองนะครับพร้อมกับนะครับ เบรกมือไฟฟ้านะครับแล้วก็โหมดการขับขี่ที่สามารถปรับโหมดการขับขี่ได้4โหมดนะครับพวงมาลัยนะครับด้านหน้าเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะครับรองรับ Apple ไม่ใช่ พวงมาลัยฝั่งซ้ายนะครับจะเป็น Cruise Control นะครับจะมีสามารถใช้ Cruise Control Adaptive Cruise Control นะครับ Lane Keeping ได้นะครับ แล้วก็มี ช่องปรับเสียงนะครับ เสียงแล้วก็รับสายได้ ฝั่งขวาจะเป็นพวงมาลัยฟังก์ชันนะครับ รองรับหน้าจอด้านหลัง 8 นิ้วนะครับ อันนี้สามารถเช็คได้เลยนะครับ เรื่องน้ำมันนะครับ หรือระยะการเดินทางนะครับ ตัวนี้เช็คได้เลยนะครับ ปุ่มกดจะเป็น Push Start นะครับ ตัวนี้แล้วก็เบาะคู่หน้าเป็นแบบไฟฟ้านั่นเองนะครับ วันนี้พามาชมกันคร่าวๆนะครับ ต้อนรับปีใหม่เลยนะครับกับ EVEREST นะครับ เทอร์โบคู่ 10 speed นะครับ ยังไงวันนี้นะครับ ก่อนจะไปก็ฝากนะครับ เพื่อนๆที่กำลังสนใจนะครับ หรือว่ากำลังมองหารถ 7 ที่นั่งอยู่นะครับ ตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งหรือว่ารุ่นหนึ่งที่ขายดีมากๆนะครับ กับ EVEREST นะครับ ตอนนี้จะมี 2 ตัวที่เพื่อนๆทักกันเข้ามาเยอะนะครับ ก็คือตัวไทเทเนียมแล้วก็ตัวสปอร์ตนะครับ ปีนี้นะครับ เพื่อนๆที่ต้องการใช้รถนะครับ ส่วนก็ดีใจกับเพื่อนๆที่ออกรถไปเมื่อปีที่แล้วด้วยนะครับ ก็จะได้อีกราคาหนึ่งก็ดีใจด้วยนะครับ ก็ เพื่อนๆที่ถามว่าเนี่ยจะปรับเปลี่ยนราคาจริงไหมหรือว่าเซลล์พูดเฉยๆว่าจะมีการปรับเปลี่ยนแปลงราคานะครับ ให้ลูกค้าสนใจนี่คือการปรับเปลี่ยนแปลงราคาจริง ๆ นะครับ มีการปรับเปลี่ยนแล้วนะครับ ก็ยังไงนะครับ เพื่อนๆที่สนใจนะทักกันเข้ามาได้ทางเพจนะครับ หรือว่าไม่ว่าจะเป็น จะดูเป็นปิกอัพนะครับ หรือเป็นกระบะนะจะเป็นแคปนะครับ หรือว่ารถ7ที่นั่งนะครับ ทักกันเข้ามาได้ทาง ช่อง YouTube Mcford Channel นะครับ แล้วก็เพจนะครับ Ford ป้ายแดง by Mac จัดให้นะครับ แล้วก็เบอร์โทร 082 002 0511 ยังไงวันนี้แม็กฝาก EVEREST ไทเทเนียมขับ2เอ้ย10 speed คันนี้ไว้ด้วยนะครับเทอร์โบคู่คันนี้ไว้ด้วย คลิปหน้าจะพามาชมคันไหน เดี๋ยวเจอกันคลิปนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ